สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ เมืองฮัลเบอร์สตัดใกล้ๆกับ ฮัลเบอร์สตัดแล้วก็ Königstein นะคะ ใกล้ๆกับเดรเดรเดรเซนนะคะ ของเยอรมันตะวันออกเชิญชมได้เลยนะคะ นี่เราอยู่ที่นี่เห็นไหมพรีมาพรีนาสิบเจ็ดกิโลแล้วก็ Königstein ศูนย์จุดสามกิโลแล้วก็บัส ชาวดาดาวโปรเซส สามจุดสี่กิโลบาชาว ดาวหกจุดสี่กิโล นี่นะคะแล้วก็เรา ทางด้านนี้ที่ตามที่ลูกศรชี้ถ้าใครมีจักรยานขี่ตามตามลูกศรนี้เลยนะ แล้วก็เราจะขึ้นเรือเรือเฟอร์รี่ไปวันนี้ไปจะไปเที่ยวที่ไหนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูดูกันนะคะเขาจะไปเที่ยวที่ไหนกันวันนี้นะ อ่าแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้ แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย อ้าวตอนนี้เรากำลังจะไปที่เดรสเซนนะคะก็ขึ้นขึ้นรถไฟไปนะคะที่สถานี Königstein นะคะ ตอนนี้ Königstein อยู่เนี่ยสถานี Königstein นะคะนี่อันนี้สถานี Königstein นี่นะ นี่อยู่บนภูเขานี่ภูเขาสูงมาก Königstein นี่อยู่ใกล้ๆกับเล็บอยู่ใกล้ๆกับเดรสเซนนะคะไม่ใช่ Königstein ใกล้ๆฟรังก์ฟอร์ตนะคะ มี Königstein สอง Königstein <laughs> นี่สถานี Königstein อ่าแล้วนี่สถานีเล็กนะคะแต่ว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะมาเที่ยวภูเขาดูธรรมชาติมีเขาเรียกว่า National Park มี เอ่อ National Park สวนสาอุทยานแห่งชาตินะคะนนอุทยานแห่งชาตินะคะมีแต่ เป็นป่าทั้งนั้นเลยเนี่ยเขาเรียกอุทยานแห่งชาติ ซักซักซิสแล้วก็ชวายส์ อ่านี่อุทยานแห่งชาตินะคะ เขียวไปทั้งหมดเลยเดี๋ยวนี้หน้าร้อนนะคะอยู่หน้าร้อนอยู่เนาะยังเขียวอยู่เนาะเขียวชอุ่มเลยแม่น้ำก็ไหล ไหลก็ไปถึงนู่นแม่น้ำไอลบาไหลไปผ่านเดเซน น้ำนะแล้วก็เรามากับเรือเฟอร์รี่เมื่อกี้ที่ทางด้านโน้น ลงที่ด้านโน้นแล้วขึ้นมาทางด้านนี้นะคะเอาละแค่นี้ก่อนนะคะมัน บ๊ายบาย อ่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในรถรถไฟนะคะรถไฟ ไปตามแล่นไปตามริมแม่น้ำมาแม่น้ำเอลบานะคะสวยธรรมชาติสวยงามมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะ เอาละ แม่น้ำเอลบา ริมแม่น้ำอ่าเอลบา อ๋อเนี่ยเขียวไปทั้งนี่อยู่อะไรนะ อุทยานแห่งชาติอ่า National Park ใกล้ๆนี่หมดเลยเนี่ยโอ้โหสวยงามมากๆเลยเขียวชอุ่มหมดเลยนะคะ ฝนตก <laughs> วันนี้ฝนตกมืดนิดหน่อย เอาละแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เราจะเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่า e-ticket เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะแผนที่แผนที่จากที่เรากำลังขึ้นรถไฟไปนะคะแผนที่เป็นแบบนี้เนาะ เอาละ แค่นี้นะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ในรถไฟนะคะ Regionalbahn เนาะ สถานีต่อไปนี่ควด ควดโครถราทัน นี่นะคะนี่สถานีรถไฟแต่ละสถานีรถไฟ ลิกตุง นี่เอาละแค่นี้ก่อนนะคะอ่าตอนนี้ KurortRathen นะ KurortRathen เราต้องลงแบบนี้นะคะทุกคน ออกแล้วนะออกจากนะสถานีนี้บ๊ายบาย อ่า คัวออตลาทัน อันนี้แผนที่กำลังที่เราจะไปนี้นะคะคัวออตลาทันแต่นี้ คัวออตลาทันนะคะตอนนี้ เอาละเราจะไปที่นะคะ เอาละแค่นี้ก่อนนะคะตอนนี้เรากำลังจะไปที่ข้างบนโน่นนะคะเดินไป ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่โน่นนะคะคัวออตลาทันข้างบนโน่นเนาะ ข้างบนโน่นนะคะไปดูวิวนะคะสวยๆเนาะนี่ที่นี่ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปนะคะภูเขา ตอนนี้เรากำลังอยู่ตาม พื้นราบอยู่นะคะกำลังจะขึ้นไปนะคะ อ่าตอนนี้กำลังจะขึ้นไปอยู่ทุกคนกำลังเดินขึ้นไปบนภูเขานะคะ เอาละ เอาละนี่นะคะ อ่าแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายโอ้ยตอนนี้เจอน้ำพุนะคะสวยงามมากๆเลยน้ำพุน้ำพุ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนภูเขานะคะ อ่า อ้าวตอนนี้เราก็มาเจออะไรนะเราจะขึ้นไปที่ เอ่อที่นนนะเขาเรียกว่าอะไรนะที่นนนปราสาทข้างบนนั่นนะเดี๋ยวจะต้อง ข้ามต้องใช้เรือเฟอร์รี่ข้ามฟากไปทางฝั่งโน้นนะคะตอนนี้เรากำลังอยู่ฝั่งนี้นะคะทุกทุกคนนี่เรือเฟอร์รี่กำลังมีคนออกเราจะต้อง พวกเรากำลังเดินเข้าไปในเรือนะคะแล้วเราก็เดี๋ยวมีภาพอะไรสวยๆจะถ่ายมาให้ดูนะคะแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย อ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่ เฟสเซนโบราณรัฐ นี่จำนวนอะไรนะสามร้อย สามร้อยยี่สิบสองคนนะคะ ในเรืออยู่ในตอนนี้อยู่ในเรืออยู่นะ ตอนนี้อยู่ในเรืออยู่นะคะทุกคนกำลังขึ้นเรือไปฝั่งฝั่งตะโน้นนะคะ เรือคนเยอะเลยที่นี่ คนเยอะเลยเอาละแค่นี้ก่อนนะคะตอนนี้เรามาถึงลิเลียนนะคะลิเลียนลิเลียน ลิเลียนสไตน์นะคะ ตอนนี้วิวบนยอดสูงสุดของภูเขานี้นะคะอยู่นี่เราอยู่ที่นะ มีห้องอาหารร้านอาหารที่นี่ มีร้านอาหารที่นี่นะคะ คนเยอะแยะเลยนั่ง เดี๋ยวเข้าไปดูที่ตรงสูงยอดสูงสุดนะ อยู่ตรงไหนนะนี่มีต้นไม้เยอะแยะเลย เดี๋ยวไปดูกันเนาะ เอาละแค่นี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะบนสูงสุดยอดสูงสูงสุดของภูเขานี้นะคะที่เราอยู่ข้างล่างข้างล่างมอง ลงมานะคะ เราจะเห็นภูเขาสวยๆนะคะเดี๋ยวไปดูทางด้านโน้นจะมีวิวสวยๆนะคะ ทางด้านโน้นเนาะ เรามาดูวิวนะสวยๆนะอยู่บนยอดภูเขาแล้วเนี่ย สวยนะ <laughs> สวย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  สวยสวยสวย โอ้สวยมากๆเลย นะ ดูยอดโอ้นี่สูงสุดที่นี่ยอดภูเขาแล้ว สวยงามมากๆเลยนะคะ นะ เดี๋ยวไปดูอีกด้านทางด้านนู้นสวยไหม อ่าเรามาดูทางด้านนี้วิวอีกด้านหนึ่งนะคะสวยงามมากๆเลยเนาะ อืม เมื่อกี้เรามาเมื่อกี้เรามารถไฟข้างล่างนู้นอยู่บนรถไฟนะคะที่มีบ้านเยอะๆนะเป็นสถานีรถไฟนะคะทางด้านนู้นเนาะนะ ที่มีบ้านเยอะนะสถานีรถไฟเราขึ้นมาข้างล่างมาถึงข้างบนแล้วเนาะ สถานีรถไฟอยู่ที่นั่นเห็นรางรถไฟเนาะ เรามาจากทางด้านโน้นนะคะเดินมาเรื่อยๆขึ้นมาบนยอดเขาแล้ว มีแม่น้ำเอลบ เห็นอยู่เนาะ เอาละ สวยงามมากเลยเนาะ เหมือนอยู่ในฝรั่งเศส <laughs> ปารีส <laughs> ตอนนี้แต่ว่าเยอรมันตะวันออกนะคะเมือง Königstein นะคะตอนนี้ ที่ภูเขาสูงสุดนะคะที่มีหอคอยที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยสูงๆนะ เอาละ ทางด้านโน้นมีอีกหอคอยอีกที่หนึ่งนะคะหอคอยทางด้านโน้น ถึงด้านโน้นอีกที่นึง ที่โน้นหอคอย อ่าด้านโน้นหอคอย นี่นะ เอาละ นั่นหอคอยที่นั่น ที่โน่นที่โน่นก็หอคอย เอาละแค่นี้นะคะคิดว่าคงชอบ วิดีโอคลิปนี้นะคะบ๊ายบาย <laughs> ดูวิวสวยๆตอนนี้แดดกำลังออกดูสิสีเขียว สวยงามมากๆเลย สวยๆนะ แดดออกแล้วเมื่อกี้นี่แดดมืดเดี๋ยวนี้ แดดออกแล้วสวยงามมากๆเลย เนาะสวยงามโอ้ยสวยงามมากๆนะ สวยสวยสวย นี่เขาเรียกอยู่บนยอดภูเขาแล้วนะ หอคอย <laughs> สวยงามมากแดดออกดีฮะ สวยงามสวยงามสวยงาม อืม ท้องฟ้าแจ่มใสนะ เอาละ แค่นี้นะคะบ๊ายบายโอ้ยเจอถ้ำถ้ำถ้ำ ถ้ำหนึ่ง <laughs> ไป อ๋อสวยเหมือนกันนะไม่มีค้างคาว <laughs> สวยดีนะ <laughs> เอาละแค่นี้นะคะบ๊ายบายโอ้ยแต่อีกนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ สวยงามมากๆนะ ด้านนี้ นี่หินสวยงามมากๆขึ้นไปเจแม่น้ำแม่น้ำเอลบะแม่น้ำเอลบะ ไหลผ่านไปเรื่อยๆนะคะ ผ่านโขดหิน ใช่อะ <laughs> อ่าทางนี้อีกด้านหนึ่งนะคะมันสวยงามมากๆเลยเนาะบางทีโรงแรมของเราอยู่ไกลออกไปที่โน่นประมาณโน่นทางด้านโน้นโรงแรม อยู่บนแม่น้ำเอลไปนะ อ่าอีกวิวอีกด้านนึงสวยงามมากๆเลยเนาะ อ่า เอาละแค่นี้ก่อนนะคะ อ่านี่โรงแรมที่เราอยู่ที่นี่มีมีหอคอยสูงๆนี่นะโรงแรมที่เราอยู่ที่นี่นะคะโรงแรมที่เราอยู่ที่นี่ นี่นะคะโรงแรมที่เราอยู่ที่นี่นะ อยู่บนแม่น้ำเอลบ้านะ แต่ว่าตอนนี้เราเราอยู่บนที่สูงนะคะเราขึ้นรถไฟมาก็เลยดูไกลแต่ว่าที่จริงแล้วไม่ไกลเลยนะคะอยู่บนดอย ภูเขาสูงเนาะสวยงามมากๆเลยนะวิว เอาละแค่นี้นะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ เอ่อบนภูเขานะคะบนดอยภูเขาที่เรียกว่าที่เรียกว่า Königstein บนภูเขาที่นี่นะคะนี่ค่ะ เอ่อ เชิญชมได้เลยนะคะ <laughs> อันนี้ก็อีกวิวอีกด้านนะคะสวยงามมากๆเลยเนาะอยู่บนโขดหินนะคะ แม่น้ำเอลบาไหลไปทางด้านโน้น สวยงามมากๆเลยเนาะ เอาละ <laughs> บ๊ายบายนะคะ อืมในอีกด้านนึงสวยงามมากเลยนะ เขาเรียกว่าอุทยานแห่งชาติ ซักซิสซักซิส ซักซิส wie heißt das noch? ซักซิส อันฮัน สวยงามมากเลย อืม สวย อ่าเมื่อกี้นี่เราอยู่บนยอดดอยนะคะเดี๋ยวนี้เราอยู่ด้านล่างด้านล่างนะคะเราจะเห็น เอ่อถ่ายด้านล่างขึ้นไปนะ อ่า ถ่ายด้านล่างขึ้นไปจะเห็นบนยอดดอยนะคะ นี่ยอดดอยเนาะ ที่เราอยู่เมื่อกี้นี้ ตอนนี้เรามาอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ด้านล่างแล้วเนาะจะไปที่ เอ่อโรงแรมละด้านนี้ โอเคแค่นี้นะคะบ๊ายบาย เอาละค่ะนี่มาถึงโรงแรมที่เราอยู่แล้วเนาะนี่ Stock on Stein Active Hotel นะคะ ที่นี่เนาะที่เราอยู่ที่นี่ เอาแล้วเราถึงแล้วนะคะจุดหมายปลายทางอยู่ที่นี่เนาะเอาละ คิดว่าคลิปนี้คงชอบกันนะคะ อ่า บายบายนะคะบาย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 